มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ใจแม่ไม่ไหวแล้ว แบมแบมจุ๊บณิชา ในที่สุดนะคะก็ถึงคิวเวลาที่แฟนๆต่างรอคอยค่ะ เมื่อแบมแบมกันพิมุกภูวกุล ได้ปล่อย MV เพลงใหม่ล่าสุดออกมาให้ชมกันแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่า MV นี้ทำเอาเหล่าอากาเซ่หรือว่าชื่อแฟนคลับของ ก็อตเซเว่น ใจละลายกันเป็นแถบๆกับซีนหวาน กับณิชาณฐานิชา ที่มีซีนจูจุ๊บสุดฟิน ที่ทำเอาแม่ๆกรี๊ดกันกระจายค่ะ เพลงนี้เป็นหนึ่งในเพลง อี พี ภาษาไทยชุดแรก ซึ่งนอกจากจะมาพร้อมกับทำนองที่ฟังง่าย เนื้อเพลงยังหวานซึ้งกินใจ จนทำเอาหลายคนถึงกับต้องจิกหมอนตามเป็นแถวเลยค่ะ โซเชียลแตกกับจูจุ๊บสุดฟินค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ